ปกติเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
การประกาศว่าขึ้นราคาคือข่าวร้ายถูกไหม
อืมใช่ใช่
การประกาศว่าลดราคาต้องเป็นข่าวดี
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แต่ประเทศนี้ในยามนี้ ไม่ขึ้นราคาหรือตรึงราคา พอแล้วที่จะเป็นข่าวดี
ค่ะ
น้องไบรท์ เมื่อวานนี้สินค้ามวลชนฮะ สินค้ามวลชนคืออะไร
มาม่า
บะหมี่สำเร็จรูป
ค่ะ
ความจริงไม่จำกัดเฉพาะมาม่า
ค่ะ
ไวๆหรืออะไรก็ตามที
ที่เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะค่ะ
แต่ประเด็นนี้ก็คือบริษัทไทยเพรซิเดนท์ฟู้ดซึ่งก็คือผู้ผลิตของมาม่า แจ้งไปที่กระทรวงพาณิชย์ และกระทรวงพาณิชย์แถลงเลยประกาศเลยน้องไบรท์
จะไม่มีการปรับขึ้นราคามาม่าซองนะคะ มาม่าให้ความร่วมมือกับกระทรวงพาณิชย์
แปล ว่ามาม่าครับจะขึ้นใช่ไหม
มาม่าซองไม่ขึ้น <laughs> ค่ะ
นี่ ยังไงต่อ
คือทางคุณมัลลิกาบุญมีตระกูลที่ปรึกษารัฐมนตรีพาณิชย์ค่ะบอกนะคะว่าผู้บริหารของบริษัทไทย President Food จำกัดมหาชนผู้ผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาม่าได้ยืนยันมาที่กระทรวงพาณิชย์ว่าจะไม่ปรับขึ้นราคามาม่าซองเพราะมาม่าซองเป็นสินค้ามวลชน ทางไทย President Food อยากจะให้ความร่วมมือกระทรวงพาณิชย์ลดภาระค่าครองชีพให้กับคนไทย
คุณมาริกาบอกว่าอย่างนี้ท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีพาณิชย์ท่านจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ ระบุนะครับ จากนโยบายลดค่าครองชีพให้กับประชาชนของท่านจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ล่าสุดอย่างที่เราไปบอก
ค่ะ
ผู้บริหารไทยเพรซิเดนท์ฟู้ดแจ้งมายืนยันว่าไม่ปรับขึ้นราคา ผู้ผลิตมาม่ายืนยันจะไม่ขึ้นราคาเพราะอยากเป็นผู้นำในการร่วมมือกับกระทรวงพาณิชย์โอ้แสดงตัวร่วมมือกับกระทรวงพาณิชย์
ที่จะไม่ปรับขึ้นราคาสินค้า
แม้ว่า
ต้นทุนการผลิตจะเพิ่มขึ้นทั้งราคาน้ำมันปาล์มและแป้งข้าวสาลีโดยผู้ผลิตจะบริหารจัดการต้นทุนและเกลี่ยต้นทุนเองเพื่อไม่ต้องปรับขึ้นราคาจนกระทบกับผู้บริโภค
นี่ฮะ นี่คือประเด็นเรื่องมาม่าขณะที่ท่านจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ซึ่งขณะนี้ยังหาเสียงเลือกตั้งอย่างเหน็ดเหนื่อยอยู่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็บอกเพิ่มเติมด้วยนะน้องไบรท์ มอบนโยบายให้กรมการค้าภายในหารือกับผู้ผลิตรายอื่นๆ
ขอความร่วมมือในการตรึงราคาสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการครองชีพเพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพให้ประชาชนค่ะ
นี่มันเกิดขึ้นหลังจากที่เมื่อวานนี้พี่เปรยไปว่ามันจะถึงยุคข้าวยากหมากแพงเหมือนในอดีตจะต้องผลิตสินค้าราคาประหยัดแบบสินค้าซื่อสัตย์อะ
แบรนด์ซื่อสัตย์จำได้ค่ะ
ที่พี่บอกไปอะ มีบะหมี่ซื่อสัตย์ผงซักฟอกซื่อสัตย์ นะฮะคงจะจำได้ในยุคนั้นสมัยนั้นเพื่อมาลดค่าครองชีพ
ค่ะ
มันจะร้อยถึงวันนั้นมาม่าประกาศก่อนนี่ ท่านผู้ชมที่เห็นกันยังไง คือบางท่านเมื่อวานนี้พอแจ้งเรื่องนี้บอกซาบซึ้งใจ
ค่ะ
ขณะที่บางท่าน การประกาศอย่างนี้ประหนึ่งว่าประชาชนคนไทยรับประทานมาม่าเป็นอาหารหลัก มันดูจะอะไรยังไงอยู่ชอบกลอยู่เหมือนกันแต่
ค่ะ
อย่างน้อยอย่างที่ผมบอกไป ปกติเนี่ยเราจะต้องเห็นข่าวนี้เซลล์ลดราคาแต่ยุคนี้
อืม
พอราคาค่าน้ำมันตึงราคาช่วงปีใหม่ข่าวดี
ค่ะ
พอแก๊สตัดสินใจตึงราคาจากเดิมจะสิ้นสุดสิ้นเดือนนี้ตึงไปอีก2 เดือนสิ้นสุดเดือนมีนาข่าวดี
ค่ะ
ตึงราคานะไม่ลด มาม่าก็เช่นเดียวกัน ท่านผู้ชมล่ะเห็นอย่างไร ร่วมจัดรายการกับผมและน้องไบร์ทนะครับผ่านหน้าจอและเราหลังว่าบริษัทห้างร้านต่างๆผู้ผลิตสินค้า ถ้ากรุณามอบข่าวดีให้คนไทยเอาข่าวดีแบบไม่ลดราคาก็ยังดี
ค่ะ
ก็ประมาณว่าไม่ขึ้นก็ดีถมไปแล้ว
อ่ะ
มีอะไร
มีเสื้อยืดกรรมกรข่าว Comeback รุ่นสีขาวค่ะจะมอบให้คุณผู้ชม5ท่านนะคะแจ้งข่าวบอกกล่าวแสดงความคิดความเห็นเข้ามาอย่าลืมวงเล็บว่าแฟนข่าวด้วยค่ะ
แน่นอนครับว่าเราติดตามสถานการณ์ราคาสินค้าอย่างที่บอกไปนะครับ เมื่อวานนี้สถานการณ์การควบคุมราคาเนื้อไก่สดหลังจากที่กระทรวงพาณิชย์กรมการค้าภายใน ท่านหารือกับสมาคมที่เกี่ยวข้องกับการเลี้ยงไก่
ค่ะ
แล้วก็ยืนยัน วันก่อนหน้าสมาคมที่ประกาศราคาหน้าฟาร์มไปเท่าไหร่นะ 37 ถึง 39 ปรากฏว่ากระทรวงพาณิชย์หารือเสร็จสรรพประกาศทันที
ใช่ใช่ค่ะ
ตรึงราคาที่ 33.50 บาท
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไล่มาเลยจะเป็นปีกจะเป็นอกจะเป็นสะโพกจะรวมเครื่องในไม่รวมเครื่องในราคาเท่าไหร่อย่างไร เมื่อวานนี้ครับท่านผู้ชมฮะ มีประเด็นที่น่าสนใจก็คือนักวิชาการพาณิชย์สำนักงานพาณิชย์มุกดาหารพร้อมด้วยปศุสัตว์และคุ้มครองผู้บริโภค กองบริการรักษาความมั่นคงภายในมุกดาหารโอ้ ท่านเอาขนาดนี้เลยเหรอ
กรมนด้วยอ่ะ
คือพาณิชย์จังหวัด
ค่ะ
ปศุสัตว์ คุ้มครองผู้บริโภคกองบริการรักษาความมั่นคงภายใน นี่เอาหน่วยงานขนาดนี้ลงพื้นที่เลยเหรอน้องไบร์ท
ไปดูราคาจำหน่ายไก่สดและชิ้นส่วนไก่ในเขตเทศบาลเมืองมุกดาหารค่ะ
ราคาอาหารมันเป็นความมั่นคงของชาติ
ไปกันที่ตลาดสดพรเพชรนะคะตลาดสดเทศบาลเมืองมุกดาหาร1แล้วก็ไปที่ห้างแมคโครด้วย
อันเนื่องมาจาก
กรมการค้าภายในมีหนังสือลงวันที่10 มกราคมถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนะคะขอความร่วมมือกำหนดราคาจำหน่ายไก่เนื้อตามที่กรมการค้าภายในมีมติกำหนดราคาจำหน่ายไก่มีชีวิตแล้วก็เนื้อไก่สด
ครับ
ตรึงราคาเอาไว้เป็นระยะเวลา6 เดือนนั่นก็คือไก่เป็นหน้าฟาร์มกิโลละ 33.50 บาท
เห็นไหม
ถ้าเป็นไก่สดน่องติดสะโพกน่องหรือสะโพกเนี่ยอันนี้ขายปลีกต้องอยู่ที่กิโลละ 60-65 บาท
ทีมงานเวลานำเสนออย่างนี้ต้องขึ้นมาเห็นเลยว่าราคาที่ตรึงควบคุมเอาไว้คือราคาเท่าไหร่นี่อย่างนี้
นี่ค่ะ
และเป็นภาพจอคู่กันเนี่ยน้องไบร์ท
ใช่ถ้าเป็นเนื้ออกจะแพงขึ้นมาหน่อยนะคะก็คือกิโลละ 65-70 บาท
เห็นไหมนี่
นี่ค่ะ
ก็ปรากฏว่าผลการตรวจสอบ ตลาดแห่งนี้น้องไบรท์
ขายราคา
ทั้งปศุสัตว์ทั้งพาณิชย์จังหวัดทั้งคุ้มครองผู้บริโภคและกองบริการรักษาความมั่นคงภายในพบว่า
สูงกว่าที่กรมการค้าภายในกำหนดไว้ค่ะ ขายแพงกว่าค่ะไก่ส
ยกตัวอย่างเช่น
ดน่องติดสะโพกน่อง
เนื้อออกขายปลีก78ถึง101
เนื้ออก ใช่ก็จะสูงกว่าราคาของกรมการค้าภายในประมาณสัก13 บาทถึง30 บาทต่อกิโล
ขณะที่ฝั่งแม่ค้าว่ายังไง
แม่ค้าบอกว่ามันขายตามราคาที่กรมการค้าภายในกำหนดไม่ได้เพราะว่าตอนที่ซื้อเนี่ยซื้อมาจากผู้ประกอบการค้าส่งราคาก็สูงกว่าราคาที่กรมการค้าภายในกำหนดแล้วดังนั้นถ้าขายตามราคาที่กรมการค้าภายในกำหนดขาดทุน ขายไปก็ขาดทุน
แล้วจะยังไง
ค่ะ
ต้องไปหาจุดที่กระทรวงพาณิชย์ขายหรือเปล่า อ่ะให้ดูเป็นตัวอย่างสักนิดหนึ่งครับท่านผู้ชมฮะ คือมันก็ต้องมีภาพสะท้อนให้เห็น พาณิชย์สมุทรปราการเมื่อวานนี้หลังจากราคาหมูแพงก็จัดโครงการหมูพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนตามนโยบายเพื่อแก้ไขปัญหาเร่งด่วน หลังจากเจ้าหน้าที่ลงสำรวจพบว่านี่ฮะ ปรากฏว่าการจำหน่ายหมูเนื้อแดงเนี่ยน้องไบร์ทเป็นยังไงต่างได้รับการตอบรับที่ดีเนี่ยจุดที่เขาขายราคาถูกเนี่ย
คนไปเข้าคิวซื้อเป็นจำนวนมากเลยนะคะเพราะว่าหมูเนื้อแดงก็จะขายกิโลกรัมละ150 บาทแต่เขามีแค่10 วันนะคะตั้งแต่วันที่5 มกราคมถึง15 มกราคมค่ะ
ขณะที่ถ้าไปดูในภาพใหญ่ อาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยหนึ่งในคณะกรรมการกลางเรื่องราคาสินค้าและบริการ ท่านเปิดเผยนะครับว่าการประชุมกรรมการร่วมภาคเอกชน3สถาบันหรือกกรเนี่ยระบุว่าณปัจจุบัน ต้นทุนอาหารสัตว์แพงข้อที่1ข้อที่2ต้นทุนค่าขนส่งสูงขึ้น ข้อที่3ความต้องการบริโภคเนื้อหมูในตลาดโลกสูงขึ้น ทำให้สินค้าขาดแคลนบ้าง แต่ประเทศไทย เรายังมีทางเลือกที่หลากหลายก็คือ
เรามีเนื้อไก่เรามีไข่เรามีปลาเรามีอาหารทะเลค่ะ
เพราะฉะนั้น อาจารย์ธนวัฒน์ในนามของ3สถาบันเอกชนระบุว่าราคาไม่น่าจะปรับขึ้นไปสูงกว่านี้เพราะคนมีทางเลือก อ้าวแล้วยังไงต่อ
อีกด้านหนึ่งมันน่าจะเป็นประโยชน์กับเกษตรกรด้วยที่จะได้กำไรกันสูงขึ้น
ขณะที่เชื่อว่าครึ่งปีหลัง สถานการณ์ทุกอย่างน่าจะดีขึ้นเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
นี่เป็นภาพใหญ่ๆแต่ท่านผู้ชมจะเป็นคนบอกที่สุด ไปถามอธิบดีกรมการค้าภายในล่าสุดซิว่าเป็นยังไง ท่านมีกรมการค้าภายในเนี่ยบุคคลท่านนี้เนี่ยรับผิดชอบเรื่องเกี่ยวกับราคาสินค้าค่าครองชีพที่จำเป็นกับชีวิตประจำวัน ท่านวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
ท่านบอกนะครับว่าในช่วงเทศกาลตรุษจีน ได้ประเมินแล้วว่าขณะนี้
ราคาหมูเริ่มทรงตัวนะคะเพราะว่าผู้บริโภคหันไปซื้อเนื้อสัตว์อื่นมาทดแทนแล้วก็ชาวไทยเชื้อสายจีนเนี่ยปรับรูปแบบการไหว้
ยังไง
ปรับรูปแบบการไหว้ดังนั้นก็เชื่อว่าราคาน่าจะยืนทรงตัวเท่ากันกับช่วงนี้เนี่ยค่ะราคาเนื้อหมูโดยเฉลี่ยขณะนี้หน้าฟาร์มจะอยู่ที่108 บาทต่อกิโลถ้าหน้าเขียงเนี่ยท่านบอกอยู่ที่180 ถึง 200 บาทต่อกิโล
เขียงไหนอะ
นั่นสิค่ะ
อันนี้กรมการค้าภายในนะไหม
ค่ะ
คือท่านบอกอย่างนี้ผมบอกเพื่อจะให้ท่านผู้ชมบอกกลับเข้ามาว่า หน้าเขียงในตลาดในย่านที่ท่านไปจับจ่ายใช้สอยเนี่ยเป็นยังไง
ค่ะ
ทางกรมการค้าภายในยืนยันคือราคาที่สมาคมผู้เลี้ยงสุกรบอกตอนนี้คือ110ถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะ
สุกรเป็นเนี่ย
หมูเป็นหน้าฟาร์ม
ขณะที่กระทรวงพาณิชย์บอกตอนนี้108
โอ้ต่ำกว่า110อีก
ขณะเดียวกันราคาหมูหน้าเขียงทั่วไปบอก250 230บางที่270แต่กระทรวงพาณิชย์บอกว่า
180 ถึง 200 บาทต่อกิโลค่ะ
ไม่ใช่หมู AAF นะ ไม่ใช่นะ อ่ะ ท่านผู้ชมฮะนี่เป็นภาพใหญ่ๆรายละเอียดเรื่องปากท้องเดี๋ยวต้องมาไล่เรียงกันมากมายจริงๆเพราะว่ายังเป็นหัวข้อสำคัญ
ค่ะ